You know who made it.
ตอนนี้เราได้รับมาแล้วส่วนอำเภอเมืองยี่สิบสองหมู่บ้าน นะครับส่วนตำบลท่าเรือเราสิบเก้าหมู่บ้านเราได้รับ กองทุนแม่มาแล้วนะครับ หกหมู่บ้าน นะครับตอนนี้ที่เป็นอยู่แล้วนะครับจุดเริ่มต้นของยาเสพติดเกิดขึ้นในครอบครัว นะครับเกิดขึ้นในครัวเรือนนะครับทีนี้พอเกิดขึ้นในครัวเรือนเราใครไม่รู้ดีนะครับไม่รู้ดีว่าเรา ไม่มีใครรู้ดีนะครับว่าผมว่ากับลูกผมไม่มีใครรู้ดีนะครับผมต้องรู้ว่าเพื่อน นะครับว่าลูกผมทำอะไรมั่งลูกผมมีอะไรลูกผมกินอะไรผมต้องรู้ นะครับนั่นคือครอบครัวนะครับทีนี้นะครับถ้าให้ผู้กับมายิงจับไม่หมด นะครับไม่หมดผมเชื่อเหลือเกินว่าหมดในยาเสพติดนะครับฐานก็เลยนะครับคิดถึงว่าตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินขึ้นมานะครับโดยการพระราชทานนะครับเพิ่มให้กับผู้วานที่เป็นกองทุนแม่ผู้วานแปดพันบาทไม่ได้มากนะครับแต่อันคือเป็นเงินศักดิ์สิทธิ์ เงินที่จะมาเตือนจิตใจของผู้นำมาเตือนจิตใจคนในชุมชนนะครับหวาเนี่ยนะครับสมเด็จพระราชินีนะครับ สถาบันพระกษัตริย์ก็ไม่เคยทิ้งเรานะครับก็จะดูแลตลอดไม่ว่าเรื่องไรติดปัญหานะครับก็จะดูแลตลอด นะครับเพื่อนเนี้ยนะครับทีนี้นะครับทีนี้ตอนนี้นะครับเมื่อยี่สิบปีเกิดขึ้นตั้งมาแล้วนะครับทีนี้พอปัจจุบันนะครับปัจจุบันถ้าถ้าให้ตังทีเดียวนะครับโดยกฎเกณฑ์ที่ว่านะครับเพื่อนพระราชทานได้นะครับอำเภอ
You know who made it. You know who made it.